สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่สวนมาระทาอำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นของ เอ่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมเรื่องของเพลี้ยไก่แจ้เนื่องจากว่า สวนของเราเนี่ยเจอปัญหาเรื่องของเพลี้ยไก่แจ้ นะครับ ก็พอดีว่าเดือน นี้เดือนตุลาคมนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือน วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เราเจอปัญหาเรื่องของเพลี้ยไก่แจ้นะครับก็เลยจะพาทุกท่านนะครับมาชม มาดู เพลี้ยไก่แจ้แล้วก็วิธีแก้ไขของสวนมาระทาอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับ เขาบอกว่าเพลี้ยไก่แจ้เนี่ย ไข่มีอายุอายุไข่ของมันเนี่ยประมาณหกเดือนนะครับ แล้วก็การออกไข่เนี่ยกลุ่มหนึ่งก็จะมีประมาณ แปดถึงสิบสี่ ฟอง นะครับแล้วก็มันจะต่างจาก ศัตรูพืชชนิดอื่นนะครับ ที่อาจจะไข่อยู่บนผิวไม้ผิวใบไม้ต่างๆ แต่เพลี้ยไก่แจ้เนี่ยเขาจะฝังไข่อยู่ในเซลล์ของใบไม้เลย นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู เรื่องของการใบ ที่ถูกทำลายนะครับแล้วก็เพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นฝอยเพลี้ยเหล่านี้เขาก็จะมาในช่วงที่มีใบอ่อน นะครับทีนี้ถ้าสวนเรา ออกใบอ่อนพร้อมกันทั้งหมด มันก็อาจจะลดปัญหาในเรื่องของ การระบาดแบบกระจายคือคือคือไม่ได้เป็นเป็นเป็นถูกทำลายเป็นกลุ่มอะนะครับไม่ใช่ว่าเพลี้ยไก่แจ้เยอะๆแล้วมาอยู่ใบเดียวต้นเดียวอะไรเงี้ยการทำลายมันก็จะมากดูแล้วแล้วว่าถูกทำลายมากนะครับแต่ว่าถ้ายอดอ่อนออกพร้อมกันทั้งสวนมันก็จะกระจายไปนะครับ ก็วิธีการป้องกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิธีแก้ไขนะครับเพราะว่า กว่าเราจะเห็น ก็เจอตัวละ นะครับเขาจะวางไข่ไว้ในใบที่เป็นหางดาบ นะครับในเซลล์ของใบอ่อนแล้วก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงของใบอ่อน นะครับอันนี้คือเพลี้ยไก่แจ้ครับถ้าสมมุติว่าจะต้องจำเป็นต้องใช้สารเคมีนะครับเพื่อป้องกันและ กำจัดไม่ให้มันระบาดมากเกินไปเนี่ย ซึ่งมันมีความเป็นอันตรายเนื่องจากว่ามันดูดน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนนะครับ ทำให้ใบอ่อนเนี่ยถ้าถูกทำลายมากไปเนี่ยก็อาจจะเหี่ยวเฉาไปแล้วก็หลุดร่วงไปได้นะครับครับถ้าสมมติว่ามันถูกทำลายไปมากเนี่ยนะครับก็เรื่องของใบอ่อนนะครับก็จะมีอันตรายพอสมควรเนื่องจากว่า มันเป็นการดูดน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนนะครับบางครั้งใบอ่อนถูกลุมกินเยอะๆมันก็อาจจะแห้งแห้งเหี่ยวแล้วก็ร่วงหล่นไปได้นะครับอันนี้ก็สำคัญมากที่เราจะต้องหาทางป้องกันและกำจัดนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใบอ่อนร่วงเยอะๆนะครับยอดทุเรียนของเราอาจจะเป็นยอดก้านธูปได้นะครับ เรื่องของสารเคมี ที่ใช้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มของอย่างเช่นแลมด้าไซฮาโลทิน นะครับแล้วก็คาร์โบเซนแฟนจำพวกนี้นะครับหรือว่าอาจจะใช้ตัวที่สำหรับการกำจัดเพลี้ยไฟไก่แจ้จักจั่นฝอย ที่เก่งๆอย่างเช่นไทอะมีท็อกแซมนะครับหรือว่าพิโพนิลก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นทางกรมส่งเสริมการเกษตรหรือกรมวิชาการเกษตรเขาก็จะแนะนำให้ใช้สารเคมีจำพวกแลมด้าไซฮาโลทินนะครับแล้วก็คาร์โบซัลแฟนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับลักษณะของตัวเพลี้ยไก่แจ้แล้วก็ ใบที่ถูกทำลาย นะครับอ่ะเชิญมาดูตรงนี้นะครับ นะครับถ้าเป็นใบใบดาบอย่างนี้นะครับ เขาก็จะชอบที่จะมาวางไข่ไว้ในไว้ข้างในนะครับเป็นลักษณะใบดาบอย่างนี้ นี่คือผมได้กำจัดเข้าไปแล้วนะครับ ได้มีการพ่นยาอยู่ประมาณสองครั้งนะครับ ก็ด้านหน้าด้านหลังก็ดูเกลี้ยงเกลาดีแต่ว่าอันนี้คือรอยที่เขาทำลายนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นจุดๆอย่างนี้ นะครับคล้ายๆกับว่าถูกดูดน้ำเลี้ยงไปแล้วนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ ต้องคอยดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไอ้จุดพวกนี้มันอาจจะเป็นไข่ที่ถูกฝังอยู่ในเซลล์ของใบพืชก็ได้ นะครับเอาใกล้อีกหน่อยนึงใกล้อีกหน่อยนึงมาใกล้อีกหน่อยนึง อ่าเนี่ยที่เป็นจุดๆสีน้ำตาลเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับถ้าเราไปดูลักษณะของที่กรมส่งเสริมเขาให้ดูไอ้เรื่องภาพนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ย คือไข่ของเขาหรือเปล่า นะครับแต่มันคล้ายกันมากเลยคล้ายกับรอยการฝังไข่เข้าไปในเซลล์ของใบไม้ของเพลี้ยไก่แจ้นะครับ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูตัว นะครับอันนี้เป็นลักษณะที่ถูกทำลายนะครับใบเขาก็จะ เงงงอๆอย่างนี้แหละนะครับอ่าอย่างนี้นะครับชัดเจน นะครับใบมันก็เหมือนพลาสติกถูกไฟอ่ะ นะครับเนี่ยลักษณะของการทำลายของเพลี้ยไก่แจ้ซึ่งอาจจะทำให้ใบอ่อนเนี่ยถ้าถูกทำลายเยอะๆเนี่ยอาจจะหลุดร่วงไปได้แล้วก็แตกยอดอ่อนออกมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ เราก็เสียใบไปด้วยนะครับในการที่จะไปดูแลผลทุเรียนในอนาคตนะครับ แล้วก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดการแตกยอดในช่วงสำคัญที่อาจจะทำให้ลูกทุเรียนในร่วงได้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นต้องที่จะป้องกันและกำจัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวให้มันชัดๆนะครับ เดี๋ยวก่อน ส่องมาตัว ใบมันถูกทำลาย พ่นอย่างละเอียดไปแล้ว เฮ้ยทำไมหาไม่เจอเจ้าปีหันอยู่นะที่ปีโหดมันนะ เขาเรียกปีหดละเอียดเนี่ยมันเลยหายไป <coughs> เอ้า ไอ้อย่างว่าปีหันอยู่แถวเนี้ย ครับท่านผู้ชมครับอาจจะหายากนิดนึงนะครับเพราะว่าผมได้พ่นยาไปแล้วสองชุดนะครับชุดแรกก็ปรากฏว่า ยังเหลือเยอะอยู่นะครับแต่ชุดที่สองเนี่ย ผมพ่นแบบละเอียดเลยนะครับตอนนั้นผมใช้ ฟิโพนิล กับคาร์บาริลนะครับ ใช้สองตัวนี้ไปเป็นการพ่นครั้งที่สองอ๋อไทอะมิท็อกแซม นะครับผมใช้ไทอะมิท็อกแซมกับ คาร์บาริล นะครับ ก็รู้สึกว่าจะ หายเกลี้ยงไปเยอะเลย นะครับแต่เป็นการพ่นครั้งที่สองก็อาจจะ เราเราพ่นแบบละเอียดนะครับก็อาจจะหายากนึง ครับท่านผู้ชมครับก็หามาตั้งนานนะครับ <laughs> พอดีว่าผมพ่นยาไปแล้วสองชุดนะครับ ก็ ใช้ชุดหลังนี้เป็นไทอะมีท็อกแซม นะครับแล้วก็ ผสมกับคาร์บาริลไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็พ่นแบบละเอียด ก็หาอยู่ตั้ง นานนะครับแต่ก็ไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมลงภาพให้ดู อาจจะดึงภาพจากส่วนอื่นมาให้ดูนะครับว่าลักษณะของเพลี้ยไก่แจ้เป็นอย่างไรนะครับทีนี้ผมอยากจะพาทุกท่านมาดู ลักษณะการเข้าทำลายมากกว่าตอนนี้เนื่องจากว่าเราไม่มีภาพให้ดูนะครับ นะครับตรงนี้ ท่านสังเกตใบอ่อนไหมครับ นี่คือร่องรอยของการถูกทำลาย ของจากเพลี้ยไก่แจ้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะหงิกๆงอๆอย่างนี้นะครับ นะครับตอนนี้ผมพ่นยาไปละ ก็อาจจะมีจุดสีขาว ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นไข่รุ่นใหม่หรือเปล่านะครับเนื่องจากว่ามันไข่อยู่ในเซลล์ของ ใบไม้นะครับ ทีนี้จุดของการเข้าทำลายลักษณะของใบที่ถูกทำลายนอกจากอาการแบบภาพรวมอย่างนี้นะครับถ้าสังเกตชัดๆอ่ะเสียหลัดมาถ่ายใกล้ใบนี้นิดนึง จะเห็นปุ่มสีเหลืองเหล่านี้ไหมฮะ นะครับ นี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของไข่หรือเปล่า อันนี้ผมดูจากภาพจริงนะครับผมเคยไปศึกษาของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเขาก็บอกว่า เห็นเห็นเห็นขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มอย่างนี้แหละผมไม่แน่ใจว่าในกลุ่มไข่ หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าสังเกตดูนะครับลักษณะของใบที่ถูกเข้าทำลายแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีรอยเหมือนกับกัดเป็นจุดๆนะครับนอกเหนือจาก ลักษณะใบที่เป็นอย่างนี้นะครับ นะครับผมไม่แน่ใจว่าขาวๆเราเนี่ยอาจจะเป็นไข่รุ่นใหม่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูใบแก่นะครับว่าที่เขาทำลายไปแล้วก็คือทำลายตอนที่เป็นใบอ่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้ใบมันแก่ละ นะครับอ่ะมาดูทางนี้ อันนี้ ใบเริ่มเขียวละนะครับ คือเขียวเขียวละนั่นแหละ นะครับแต่ก็มีร่องรอยต่างๆเหล่านี้แหละนะครับก่อนหน้านี้ผมหาตัวของเพี้ยไก่แจ้เนี่ยได้ง่ายมากนะครับตอนนี้ผมพ่นแบบละเอียดไปนะครับมันก็เลยออกมา คือหาตัวไม่เจอแต่ว่าก็ยังมีจุดสีขาวๆเหล่านี้ ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปเนี่ยนะครับว่าจะเป็นร่องรอยของการวางไข่ในเซลล์ใบไม้หรือเปล่า นะครับ ดูใบแก่อีกหลายๆใบ ที่ถูกทำลาย ก็จะมีร่องรอยเป็นจุดๆอ่าอย่างนี้ นะครับ เนี่ยอันเนี้ยเป็นใบตอนที่เขาเป็นใบอ่อนนะครับเขาเคยถูกทำลายไปส่วนหนึ่งนะครับก็ยังดีที่บางส่วนยังไม่ได้ถูกทำลายไม่ได้ถูกดูดน้ำเลี้ยงนะครับ คือเพี้ยไก่แจ้เนี่ยเขาจะดูดน้ำเลี้ยงจากใบนี่แหละใบอ่อนแต่ต้องเป็นใบอ่อนนะครับท่านผู้ชมอันเนี้ยมันเคยถูกดูดละเห็นไหมครับ มันมีร่องรอยของการถูกทำลายอ่ะเสียหลัดเอามาใกล้นิดนึง อ่าเนี่ยนะครับเห็นไหม จะเป็นร่องรอยเป็นจุดๆเหมือนกับถูกดูดน้ำเลี้ยงเข้าไปอ่ะนะครับ อันนี้ใบแก่ละนะครับ นะครับเป็นร่องรอยอย่างนี้นะครับ อ่าเหมือนรอยหยัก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 อย่างเงี้ยแหละ นะครับ นี่คือชัดเจนตอนที่มันเป็นใบแก่แล้วนะครับหลัง ก่อนหน้าคือเป็นใบอ่อนแล้วก็ถูก ดูดน้ำเลี้ยงจากเพลี้ยไก่แจ้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับจะชัดเจน ตรงนี้เป็นจุดๆอย่างนี้เสียหลัดเห็นไหม เออเห็นอยู่เนาะอ๋อนะครับเห็นไหมครับยอดนี้ ถูกทำลายด้วยเพลี้ยไก่แจ้นะครับ อันตรายนะครับท่านผู้ชมต้องรีบกำจัด นะครับ มีร่องรอยอย่างนี้อยู่นะครับถูกดูดน้ำเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาดูอีกสัปดาห์หนึ่งว่าจะมีเพลี้ยไก่แจ้รุ่นใหม่ขึ้นมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าจุด เหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็น ลักษณะของการวางไข่ของเขาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมมาดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า อ่าถ้าใบมาดูจากใบจริงๆนอกจากภาพใน YouTube หรือกรมส่งเสริมการเกษตรเขาขึ้นให้ดูอะไรเงี้ย นะครับตรงเนี้ยถ้าเรามาดูใบจริงเนี่ยกลุ่มที่เป็นจุดแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการฝังไข่เข้าไปเซลล์ของใบไม้ หรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม ครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากจะพามาชมปัญหาของปีนี้นะครับ ปีก่อนผมไม่เจอ เพลี้ยไก่แจ้นะครับทำไมถึงเรียกว่าเพลี้ยไก่แจ้ก็คือตรงหางเขาเขาจะมี คล้ายๆหางไก่อะนะครับเขาเลยเขาเลยบอกว่าเป็นเพลี้ยไก่แจ้นะครับ ผมก็ดูจากกรมส่งเสริมมานะครับเขาบอกว่าตรงหางมันเนี่ย นะครับ ก็จะมีแบบคล้ายๆ รีบๆไปอ่ะอ่าเหมือนกับหางไก่แจ้ นะครับ ก็เลยเรียกเพลี้ยไก่แจ้มีอายุอยู่หกเดือนนะครับ ก็เป็นสิ่งที่จะต้องตรวจดู ในสวนทุเรียนของท่านนะครับ ซึ่งอาจจะมีผลต่อผลผลิต ในเรื่องของการที่ยอดออก นะครับ แล้วก็ ถูกทำลายด้วยเพลี้ยไก่แจ้ เสร็จแล้วก็ รุ่นต่อไปยอดนะครับ เมื่อใบถูกทำลายมันก็จะมีการแตกยอดออกมาใหม่ในช่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญอย่างเช่น ช่วงไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ยอดที่ออกมาใหม่นั้นทำให้ลูกร่วงได้ใช่ไหมครับ จึงพาทุกท่านมาชมในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเพลี้ยไก่แจ้ ถ้า กำจัดด้วยสารชีวพันธุ์ไม่ได้ อย่างเช่นบิววาเรียอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะใช้เคมีภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มพวกของ <coughs> แลมด้า ไซฮาโลทินนะครับ แล้วก็พวก ไทมีท็อกแซมก็ได้นะครับฟิโพนิลก็ได้นะครับ หรือว่าคาบาริลก็ได้นะครับ ครับสำหรับกลุ่มสารเคมีนะครับที่จะใช้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรมส่งเสริมการเกษตรกรมวิชาการเกษตร หรือแม้แต่ ตัวยาตัวสารที่เขากำหนดไว้เป็นกลุ่มๆในการป้องกัน โรคพืชนะครับจำพวกเพลี้ยต่างๆเหล่านี้ นะครับ ก็จะมีหลายตัวนะครับ แต่ที่ผมใช้ไปเป็นไทอะมีท็อกแซมกับคาบาริลนะครับ ที่ผสมกันพ่นในชุดที่สองพ่นแบบละเอียดวันนี้เลยหาเจอยากนิดนึงแทบไม่เจอนะครับ หายไปละแต่ว่ารอไข่รุ่นใหม่เท่านั้นเองนะครับ พวกสารเคมีจำพวก ไทมีท็อกแซม นะครับ แลมด้าไซฮาโรทินนะครับคาร์โบซัลแฟน อิมิดาคลอพิดนะครับ พวกนี้ใช้ได้นะครับคาร์บาริล นะครับ พวกนี้ก็ใช้ได้สำหรับกลุ่มที่ฆ่าเพลี้ยจำจำพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟไก่แจ้จักจั่นฝอย นะครับ แต่สำคัญคือว่าต้องคอยตรวจตาในสวนว่า มีโรคพืชหรือมีตัวทำลายใบของทุเรียนเนี่ย จำพวกหนอนจำพวกเพลี้ยอะไรบ้าง นะครับ เราจะได้ป้องกันและกำจัดได้ทันก่อนที่จะถูกทำลายไปมากกว่านี้ แต่วันนี้ผมมาตรวจดูแล้วก็ ดีใจนะครับที่มันหายไป แต่ไม่รู้จะกลับมาอีกหรือเปล่า เนื่องจากว่ายังมีใบที่ คล้ายๆกับว่าจะเป็นไข่ ที่เขาฝังไปอยู่ในเซลล์นะครับ เฉพาะเพลี้ยไก่แจ้เนี่ยไข่ของเขาจะฝังอยู่ในเซลล์ของใบพืชนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องคอยตรวจตาเดี๋ยวหนึ่งสัปดาห์ต่อไปผมจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกว่า มันเป็นไข่หรือว่าเป็นรอยที่ถูกทำลายไปแล้วเท่านั้นเองหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาดูกันในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามนะครับในช่อง MARATA Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมในเรื่องของเพลี้ยไก่แจ้ เดี๋ยวผมหาภาพมาลงให้ดูว่าลักษณะตัวอ่อนตัวเต็มวัยของเขาเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเพลี้ยไก่แจ้ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ